สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมา ลอง demo นะครับ ตัวระบบ แสดงข่าวสารนะครับ ซึ่งข้อมูลทั้งหมดนะครับ เป็นการเขียน จาก API นะครับ เขียนมาจาก API แล้วก็เราสามารถดึง API นะครับ มาแสดงในส่วนของการ์ดนะครับ ทำส่วนของการ์ดมีนะครับ ตัวแบ่งหน้านะครับ อันนี้คือฟังก์ชันนะครับที่เราเขียนขึ้นมานะครับ ก็จะมีในส่วนของสามารถเพิ่มนะครับ เพิ่มข้อมูลนะครับ พอเราเพิ่มข้อมูลเสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับ ตัวนี้นะครับ มันจะไปเพิ่ม ในส่วนของ API ให้อัตโนมัติเลยนะครับ ฟังก์ชันนี้เดี๋ยวเรามาลองทดสอบกันนะครับ นี่ ผมจะใส่ว่า ลอง เขียน ข่าว การระบบใช้งานได้แล้วนะครับ แล้วก็เราสามารถนะครับใส่ลิงก์นะครับ เป็นปุ่มอ่านข่าวตรงนี้นะครับ นี่ผมจะใส่เป็นลิงก์ default ไปนะครับ ใส่รูปนะครับ thumbnail นะครับ จากนั้นนะครับเราก็สามารถกดบันทึกนะครับ เดี๋ยวรอมันบันทึกเสร็จปุ๊บนะครับ มันก็จะทำการเพิ่มหน้านะครับ เพิ่มหน้าให้เราอัตโนมัติเลยแบบนี้นะครับ อันนี้จะเป็นส่วนของหน้าบ้านนะครับ อันนี้จะเป็นส่วนของหน้าบ้าน แล้วนะครับ ส่วนแอดมินนะครับ ส่วนแอดมินทำไงนะครับ ส่วนของแอดมินนะครับ เราก็จะมีปุ่มนะครับในการ ทำ เมนูของ Login นะครับ ตัว Login นี้นะครับก็ สามารถทำ ก็คือนะครับถ้า refresh นะครับ refresh ก็กลับมาหน้านี้นะครับ แต่ว่าถ้า Login เสร็จนะครับ ถ้า Login เสร็จเนี่ย เราจะใช้ local storage นะครับในการเก็บ เป็นตัว session ของ Login นี้ไว้นะครับ ยังไงนะครับ คือยังไงก็สมมุตินะครับ ถ้าเรากลับไปหน้าหลักนะครับ กลับไปหน้าหลัก แล้วก็ จะกลับมานะครับ จัดการระบบอีกครั้งนะครับ อีกรอบนี้นะครับ เราไม่ต้องล็อกอินนะครับ ก็คือ local storage เนี่ย มันจะทำการบันทึกค่าไว้นะครับ นี่ มันก็จะมาที่หน้าแดชบอร์ดของเรานะครับ พอมาที่หน้า dashboard นะครับ เราจะเจออะไรนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นตัวของ API ทั้งหมดนะครับที่เราเพิ่มเข้าไปนะครับ ตัว API นะครับนี่ มันก็จะมาออกมาในรูปแบบของ JSON นะครับ เดี๋ยวผมจะลอง refresh ดูนะครับ ดูว่าที่เราเพิ่มไปเมื่อกี้นะครับนี่นะครับ ตัวของ API ที่เราเขียนไปเมื่อกี้นะครับ มันก็จะได้ถูกเพิ่มมาเป็น ID ที่ 5 นะครับ ก็ตรงตาม table นี้เลยนะครับ เราสามารถนะครับแก้ไข API จากหลังบ้านตัวนี้ได้เลยนะครับ อ่านข่าวแล้วก็ผมอาจจะใส่เป็น 111 ไปนะครับ จากนั้นกดบันทึกนะครับ พอเรากดบันทึกนะครับ ปุ๊บตัว API เราก็ทำการอัปเดตนะครับ จากนั้นเดี๋ยวเราลองมา refresh ตัว API ของเรานะครับ มันก็จะเป็น อ่านข่าว 111 นะครับ ฟีเจอร์ต่อไปนะครับ เมื่อนะครับ เรามาหน้านี้แล้วนะครับ ครั้งแรกนะครับ ผู้ใช้เนี่ย สามารถเข้ามาตั้งค่านะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นตัวตั้งค่าระบบของเรานะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับถ้าใครเอาไป ทำระบบการตลาดนะครับ แจ้งข่าวสารส่ง Flex นะครับ ตัวนี้ก็จะ ตอบโจทย์ได้ดีนะครับ ตัวนี้ตอบโจทย์ได้ดี เราสามารถใส่บอทได้นะครับ โดยที่ไม่ต้องเชื่อมกับ webhook นะครับ ระบบนี้รองรับ ใช้แค่ Access Token นะครับของ Line Bot นะครับ เอามาใส่นะครับ แล้วก็ หากมี ID Group นะครับ เราก็ใส่ตั้งค่านะครับ Message Type นะครับ ตรงนี้นะครับ เราสามารถเลือกเป็น Push กับ Broadcast ได้นะครับ ก็คือ สมมุติเราอยาก Broadcast Flex นะครับ ไปให้เพื่อนหรือว่าให้ลูกค้าอย่างเงี้ย เราก็สามารถเลือกตรงนี้ได้นะครับ Folder ID นะครับ เราสามารถตั้งค่านะครับ ในส่วนของโฟลเดอร์นะครับ ในการเก็บรูปภาพนะครับ Sheet ID ตัวนี้จะเป็นชีตของ API นะครับ สำหรับไว้แก้ไขนะครับ แล้วก็ Link API ก็เป็นตัว API ตัวนี้นะครับ ที่เราจะ นำมาใส่เพื่อทำการตั้งค่าของเรานะครับ พอเสร็จเรียบร้อยเนี่ย เราก็กดบันทึกไปนะครับ พอเราบันทึกนะครับ ระบบเราก็จะทำการอัปเดตให้อัตโนมัตินะครับ ตัวต่อไปนะครับก็จะเป็นตัวตั้งค่าระบบนะครับ ก็อันนี้ก็อันเดียวกันกับตะกี้นะครับ ผมจะใส่ไว้2ที่นะครับ เพราะว่าเพื่อความสะดวกเนาะ นะครับ แล้วก็อีกอันนึงนะครับ เป็นการตั้งค่า trigger นะครับ ตั้งค่า trigger ของเรานะครับ อันนี้ก็จะเป็น trigger ที่เราเคยตั้งไว้นะครับ ตั้งยังไงนะครับ ก็คือเราสามารถ broadcast หรือ push ตัวนี้นะครับนี่ คือถ้าเราเลือกเป็น push นะครับ แล้วก็กลุ่มนี้นะครับ พอมันได้เวลาตามที่เราตั้งไว้นะครับ มันก็จะส่ง Flex นะครับ ไปตามที่เวลาที่เราตั้งไว้นะครับ หรือจะ broadcast ก็ได้นะครับ อันนี้ก็ พอเราตั้งค่า trigger นะครับ วันที่นะครับ เราก็เลือกไปว่าจะให้ ตัว Flex ของเรานะครับ มัน ไปเวลาไหนนะครับ อย่างตอนนี้ 22.18 ผมจะใส่เป็น 22.19 ก็แล้วกันนะครับ 19 แล้วก็กดบันทึกนะครับ บันทึกเสร็จปุ๊บนะครับ trigger เราก็จะทำงานนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่า 22.19 เนี่ย trigger เราจะทำงานไหมนะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับ เป็นตัวลบ trigger นะครับ เราสามารถลบ trigger ที่เราตั้งไว้ได้นะครับ ก็คือสามารถยกเลิกนะครับ ในการตั้งเวลาตะกี้นะครับ ออกไปได้นะครับ มีปุ่มลบนะครับ สามารถลบข้อมูลนะครับ ตัว Flex นะครับ เราสามารถกดปุ่มนะครับ กดปุ่มตัวนี้ แล้วก็สามารถ broadcast ได้เลยโดยที่ไม่ต้องตั้งเวลานะครับ ตัวนี้ก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับ การส่งนะครับ มันจะดึงนะครับ ดึง ข้อมูลนะครับที่เราลงไว้นะครับ 5 รายการล่าสุดนะครับ 5 รายการล่าสุดก็คืออย่างตอนนี้นะครับ เรามีทั้งหมดอยู่ 5 รายการนะครับ มันก็จะดึงข้อมูลทั้งหมดนะครับ ส่งไปเป็น Flex นะครับ ก็ทำเป็น bubble ส่งไปนะครับ แต่ถ้ามี 6 นะครับ มันก็จะนับตั้งแต่ 6 ไปจนถึง 2 นะครับ แล้วก็ทำการส่งนี่มาแล้วนะครับ รวดเร็วทันใจนะครับ นี่นะครับ ก็คืออันนี้ที่เราสร้างไว้นะครับ มันก็จะทำการ push ออกไป อันนี้ผม broadcast เนาะนะครับ broadcast มันก็จะส่งออกไปเป็น Flex แบบนี้เลยนะครับ โดยที่เราไม่ต้องไปนั่งเขียนนะครับ ไม่ต้องเสียเวลานั่งเขียน Flex อีกแล้วนะครับ ถือว่าสะดวกนะครับ รวดเร็วด้วยนะครับ โอเคนะครับ ก็ถือว่าเป็นโปรเจกต์ที่ เสร็จสมบูรณ์นะครับสำหรับท่านที่สนใจนะครับ ก็เดี๋ยวเตรียมเจอนะครับเตรียมเจอกัน ว่าโปรเจกต์นี้จะเปิดตัวเมื่อไหร่นะครับ วันนี้ก็จะเป็นตัว demo นะครับ demo ให้ดูก่อนว่าระบบเราใช้งานยังไงนะครับอย่างวันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ